ไปติดตามการลงพื้นที่จังหวัดเลยนะครับของผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับในการหยุดยาเสพติดไว้ที่ชายแดนครับ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีลงพื้นที่จังหวัดเลยนะครับตรวจเยี่ยมหน่วยกำลังป้องกันชายแดนมอบนโยบายยกระดับมาตรการเฝ้าตรวจเสริมสร้างความมั่นคงหยุดยาเสพติดไว้ที่ชายแดนจังหวัดเลยครับ พลตรีมงคลหอทองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยคณะนะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานหน่วยกำลังป้องกันชายแดนพร้อมมอบนโยบายเน้นย้ำการปฏิบัติงานโดยบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ยกระดับการป้องกันเข้มงวดและเฝ้าตรวจการส่งเสริมความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนป้องกันสกัดกั้นและปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยลาวในพื้นที่จังหวัดเลย โดยมีพันเอกสุพรเทพชัยยงผู้บังคับ ขออภัยครับผู้บังคับการกรมทหารพราน ขออภัยครับผู้บังคับการกรมทหารราบที่8นะครับผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่3พันเอกสรณัฐนวลมณีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่21ผู้บังคับหน่วยในอัตราหน่วยสนับสนุนโดยตรงและหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการให้การต้อนรับ
ค่ะจากนั้นรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและสถานการณ์ในพื้นที่จากหน่วยกองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 และกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 247 หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ค่ะรับทราบข้อมูลการปฏิบัติงานปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆของหน่วยพร้อมทั้งกล่าวพบปะให้กำลังใจและข้อห่วงใยแก่กำลังพลค่ะยกระดับมาตรฐานเฝ้าพื้นที่ชายแดนหยุดยาเสพติดไว้ที่ชายแดนย้ำให้ทุกหน่วยค่ะบูรณาการด้านการข่าวกับทุกภาคส่วนเพิ่มมาตรการต่างๆและการปฏิบัติอย่างจริงจังตลอด 24 ชั่วโมงใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจและเทคโนโลยีนะคะที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดหยุดภัยคุกคามรูปแบบใหม่ค่ะให้หมดไปจากพื้นที่รวมถึงมิจฉาชีพหรือว่าสแกมเมอร์พร้อมทั้งสามารถเป็นที่พึ่งให้ประชาชนในทุกโอกาสดูแลให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้รับความที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกมิติค่ะ